มันก็จะมีกรดไขมันดี ตัวที่ช่วยลดภาวะดื้อ Insulin นะคะแน่ๆที่พวกเรารู้จักกันเลยคือโอเมก้าสามหมายถึงว่าได้หมดทุกโอเมก้าสามไม่ใช่เฉพาะแต่ในเรื่องของ อี พี เอ ดี เอช เอ ไม่ใช่นะโอเมก้าสามได้หมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอเมก้าสามทั้งในพืชในสัตว์นะก็แปลว่ามันก็คือจะได้ประโยชน์ทั้งหมดนะในเรื่องของการลดภาวะดื้อ Insulin วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของวิตามินอะไรบ้างที่มันช่วยในเรื่องของการลดภาวะดื้อ Insulin ต้องบอกก่อนว่าวิตามินอาหารเสริมนะคะมันจะเป็นในกลุ่มของเอ่อตัวที่จะช่วยปรับสมดุลในเรื่องของภาวะดื้อ Insulin เนี่ยให้มันลดลงนะให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น เพราะฉะนั้นแปลว่ามันช่วยในเรื่องของแบบเหมือนยาลดน้ำหนักไหมคะเหมือนตัวที่กินแล้วจะคาดหวังได้เลยไหมว่าน้ำหนักจะต้องลดลงเท่านั้นเท่านี้กิโลคำตอบก็คือไม่ใช่นะคะเพราะว่าการที่มันช่วยลดภาวะดื้อ Insulin ลงเนี่ยน้ำหนักมันจะลงไปเท่าไหร่มันบอกไม่ได้แต่ร่างกายจะได้ประโยชน์แน่ๆสัดส่วนรูปร่างไขมันสุดท้ายแล้วมันก็จะค่อยๆลดลงไปเพราะว่าภาวะดื้อ Insulin มันจะทำให้ไขมันสะสมมากขึ้นทำให้เราอ้วนขึ้นแต่การที่ในกลุ่มของวิตามินเกลือแร่ต่างๆทั้งหลายที่เราจะเล่ากันวันนี้นะมันไปช่วยในเรื่องของการลดภาวะดื้อ Insulin มีส่วนช่วยได้มากน้อยแล้วแต่แปลว่ามันก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเราอะไวต่อการทำงานของ Insulin มากขึ้นก็คือมีผลต่อในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะนอกจากคนที่อ้วนแล้วก็จะมีประโยชน์ในคนที่แบบเป็นเบาหวานเวลาที่เราใช้ในกลุ่มของตัวอาหารเสริมวิตามินเกลือแร่มันก็จะช่วยชะลอลงไปแล้วก็ทำให้แบบพวกโรคเรื้อรังต่างๆที่มันจะตามมาเนี่ยมันก็แบบโอเคยืดเวลาไปหรือไม่อย่างนั้นก็คือถ้าใครดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองดีด้วยควบคุมเรื่องอาหารการกินด้วยออกกำลังกายแต่ถ้าทำไปด้วยกันทั้งหมดเลยมันก็ยิ่งช่วยกันใหญ่เลยสิใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องรู้ในเรื่องของไลฟ์สไตล์มันจะต้องปรับยังไงแล้วก็ในส่วนของอาหารเสริมเนี่ยมันจะช่วยเสริมยังไงอันแรกที่จะพูดถึงนะอันนี้พูดถึงแบบรวมๆนะคะในนี้จะมีทั้งในเรื่องของวิตามินเกลือแร่แล้วก็ในกลุ่มของพวกพฤกษเคมีต่างๆเขาเรียกว่าในกลุ่มของ phytonutrient รวมถึงอาจจะมีเรื่องของโปรตีนกรดอะมิโนหรือกรดไขมันบางตัวด้วยมาพูดถึงในเรื่องของ supplement ตัวแรกที่จะพูดถึงเอาวิตามินก่อนแล้วกันนะวิตามินนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการลด insulin resistance หรือภาวะดื้อ Insulin ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือวิตามินซีวิตามินซีวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมมันก็จะไปมีส่วนในเรื่องของการช่วยภาวะดื้อ Insulin ได้นะแต่การกินวิตามินซีเสริมให้นิดนึงนะก็คือเราควรที่จะกินวิตามินซีช่วงกลางวันเนาะมื้อแรกมื้อเช้ามื้อเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะพยายามเลี่ยงการกินวิตามินซีช่วงกลางคืนหรือแบบหัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราใกล้นอนแล้วใช่ไหมเพราะถ้าเกิดว่าเราไปกินตอนนั้นเนี่ยวิตามินซีมันเป็นวิตามินที่จะต้องใช้น้ำเป็นตัวทำละลายเยอะมากในการที่จะดูดซึมเข้าไปตัวที่สองวิตามินดีวิตามินดีในที่นี้หมายถึงวิตามิน ดี สาม มันเป็นตัวที่ละลายได้ในไขมันเนาะมันก็จะกินพร้อมอาหารไปเลยก็ไม่มีปัญหาเราจะกินมื้อไหนก็ไม่มีปัญหาทั้งนั้นนะคะคุณสมบัติเด่นๆของเขาก็คือเป็นตัวที่ช่วยลดภาวะ insulin resistance อันที่สองก็คือช่วยในเรื่องของการเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกนะคะแล้วก็เพิ่มในเรื่องของระบบภูมิต้านทานของร่างกายมีวิตามินอะไรอีกมีวิตามิน E ด้วยก็ช่วยลดภาวะดื้อ Insulin โดยวิตามิน E ที่ใช้เนี่ยโดสที่แนะนำก็คือวันละ สี่ร้อย ไอ ยู ต่อวัน เพราะฉะนั้นก็จะกินแบบเยอะนิดนึงไอตัววิตามิน E มันมีคุณสมบัติเป็นสาร antioxidant อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรากินเนี่ยมันก็จะช่วยทั้งในเรื่องของแบบผิวเรื่องของกระบวนการอักเสบต่างๆในเซลล์อย่างเงี้ยนะมันก็เลยไปช่วยลดในเรื่องของ insulin resistance ได้ด้วยนี่คือผลโดยรวมของมันนะคะอ่ะแล้วถ้าเป็นในกลุ่มของเกลือแร่มีอะไรบ้างที่ช่วยลด insulin resistance ตัวแรกคือ zinc สังกะสีที่ช่วยในเรื่องของเสริมภูมิต้านทานนี่แหละแต่คุณสมบัติของ zinc อีกอันหนึ่งก็คือมันจะเป็นตัว cofactor ในเรื่องของการผลิตไทรอยด์ฮอร์โมนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีส่วนในเรื่องของแบบช่วยเพิ่มระบบการเผาผลาญแต่ว่าคุณสมบัติอีกอันที่เราจะต้องรู้ก็คือว่ามันช่วยเรื่องของ insulin resistance ได้ด้วยเกณฑ์โดสทั่วๆไปขั้นต่ำก็อยู่ที่วันละ ยี่สิบห้า มิลลิกรัมก็สามารถช่วยในเรื่องของ insulin resistance ได้แล้วนะคะแต่ว่าในผู้ชายวัยทองหรือผู้ชายเริ่มมีน้ำหนักตัวขึ้นมาผิวเกลี้ยงๆเนียนๆอะไรเงี้ยเธอจะต้องกิน zinc เยอะหน่อยนะอาจจะ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมไปเลยนะคะต่อวันในผู้ชายนะเพราะว่ามันจะไปช่วยลดความเสี่ยงต่อในเรื่องของเทสโทสเตอโรนเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนได้ด้วยนะนอกจาก zinc แล้วเนี่ยมีเรื่องของไบโอตินจัดอยู่ในกลุ่มวิตามิน B นะไบโอตินก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม มิลลิกรัมต่อวันอันนี้ก็ช่วยดูเรื่องของเกลือแร่ต่อนอกจาก zinc ก็จะมีโครเมียมโครเมียมเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น trace element หลายคนไม่เคยได้ยินนะมันคืออะไรไอตัวโครเมียมเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเกลือแร่ที่ร่างกายแบบต้องการแต่ต้องการน้อยมากเขาเรียก trace element ถ้าเป็นเกลือแร่ที่ร่างกายต้องการมากมากนี่คือเกินวันละหนึ่งร้อยมิลลิกรัมต่อวันขึ้นไปไอ้พวกนี้ก็อย่างเช่นอะไรแคลเซียมแมกนีเซียมอะไรพวกนี้นะคะอันนี้คือร่างกายต้องการมากแต่ถ้าเกิดร่างกายต้องการน้อยคือน้อยกว่าหนึ่งร้อยมิลลิกรัมอ่ะอย่าง zinc ก็ถือว่าต้องการน้อยเนาะแต่ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า แล้วแต่ผู้หญิงผู้ชายกินนะคะโครเมียมต้องการน้อยเข้าไปใหญ่ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ไมโครกรัมต่อวันเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็ไม่น่าขาดหรอกนะมันอยู่ในไหนเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ก็มีแต่ว่าแปลกพอยิ่งอายุเยอะเนี่ยหลายคนขาดโครเมียมเนาะบางคนอาจจะต้องเสริมเรื่องโครเมียมวันละ หนึ่งพันสองร้อย ไมโครกรัมนะหรือ copper หรือทองแดงทองแดงเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของกระบวนการทำงานเขาเรียกว่าของไมโตคอนเดรียด้วยนะช่วยในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญด้วยนะทานให้เพียงพอวันละ หนึ่ง ถึงสาม มิลลิกรัมต่อวัน ก็จะช่วยเรื่องของ insulin resistance ได้ ทีนี้พูดถึงกรดอะมิโนก่อนแล้วกัน เป็นแบบ unit ย่อยๆ ของโปรตีนชนิดหนึ่งถูกปะมันก็จะมีกรดอะมิโนบางตัวที่จะช่วยในเรื่องของลดภาวะดื้อ Insulin ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คืออะมิโนที่ชื่อว่าทอรีนเขาใช้ในทางการแพทย์ก็คือว่าเอาไว้สำหรับรักษาโรคบางโรคเลยอย่างสมมติว่า บี ซี เอ เอ เพียวๆอย่างเงี้ยเอาไว้รักษาคนที่เป็นโรคตับเขาก็จะเอามาเฉพาะแล้วก็บางทีอาจจะให้ไปแบบทางน้ำเกลือไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยจะไม่มีขายในรูปแบบของอาหารเสริม แต่ให้พวกเรารู้ไว้ว่ามันมีกรดอะมิโนบางตัวนะคะมีตัวไหนบ้างที่ช่วยลดในเรื่องของภาวะดื้อ Insulin นั่นก็คือทอรีนวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัม L-carnitine ก็ช่วยนะวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างในคนที่แบบลดน้ำหนักอันนี้น่าจะมีในกลุ่มแบบของอาหารเสริมที่มันผสมแบบพวก L-carnitine หลายคนก็จะเคยมีประสบการณ์อยู่อ่าแล้วก็มีในกลุ่มของ lipoic acid อันนี้ก็เป็นอาหารเสริมอีกตัวหนึ่งวันละ สามร้อย มิลลิกรัม อันนี้ก็ช่วยลดภาวะดื้อ Insulin ได้อ่าแล้วก็มีอะไรอีกถ้าเป็นพฤกษเคมีหรือ phytonutrient อันหนึ่งก็คือ cinnamon cinnamon หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวัน อันนี้ก็จะช่วยลดภาวะดื้อ Insulin ได้อ่าสุดท้ายพูดถึงในเรื่องของกรดไขมันบ้าง มันก็จะมีกรดไขมันดี ตัวที่ช่วยลดภาวะดื้อ Insulin นะคะแน่ๆที่พวกเรารู้จักกันเลยคือโอเมก้าสามหมายถึงว่าได้หมดทุกโอเมก้าสามไม่ใช่เฉพาะแต่ในเรื่องของ อี พี เอ ดี เอช เอ ไม่ใช่นะโอเมก้าสามได้หมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอเมก้าสามทั้งในพืชในสัตว์นะก็แปลว่ามันก็คือจะได้ประโยชน์ทั้งหมดนะในเรื่องของการลดภาวะดื้อ Insulin โดยทานโอเมก้าสามเนี่ยวันละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ก็จะให้ประโยชน์เรื่องนี้นะคะ โอเคนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะจ๊ะทุกคนจันทร์อังคารศุกร์บ๊ายบายค่ะ